สวัสดีครับ พบกันคลิปนี้มีเพื่อนๆสอบถามมันเข้ามานะครับ บอกว่าใช้รถ10ล้อนะครับ เป็นเครื่องรหัส HO7D นะครับ HO7D ครับพอดีวันนี้ไม่มีตัวอย่างของ HO7D ให้ชมนะครับ แต่ก็คล้ายๆกันก็เลยเอา HO7C นะครับ ซึ่ง HO7C 7D เนี่ยผมก็ลึกๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหน แตกต่างตรง CC หรือว่าวาล์วประเก็นหรืออะไรประมาณนั้นนะ แต่รู้แต่เพราะว่าถ้าเป็นเครื่อง EH 700นะครับ มันจะเหมือนกับ HO7C นี่แหละ HO7C กับ HO7D กับ EH 700มันจะต่างกันที่ตัวหนึ่งมีหัวเผาไม่มีหัวเผา ตัวหัวเผากับ HO7C 7D เนาะ ถ้าไม่มีหัวเผาก็จะเป็น EH 700นะครับ ก็ตามที่รู้ก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วนวาล์วนะครับ องศาวาล์วอย่าง ID มันก็ 30 ไอเสียก็ 45 นะครับ หลอดวาล์วมันก็จะ 9 มิลนะครับ ตอบตามเท่าที่รู้นะครับผม หรือตอบผิดก็ถ้าเพื่อนเพื่อนแย้งก็ตอบมานะครับ <coughs> หัวเผานะครับทำไมรุ่น EH 700ไม่ใส่หัวเผามานะครับตระกูลฮีโน่เหมือนกัน อันนี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกัน แต่ถ้า HO7C ทำไมใส่หัวรูหัวเผามานะครับเพื่อนสอบถามมันเข้ามาอย่างนี้นะครับ บอกว่าราคาซ่อมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมก็เลยตอบราคาไปนะครับ ก็เพื่อนเขาก็สงสัยนั่นแหละว่ารถมันเกิดน้ำดันความร้อนขึ้นเขาก็สงสัยว่าฝามันน่าจะแตกเขาก็เลยสอบถามเรื่องราคาซ่อมนะครับ คือต้องบอกงี้ก่อนนะครับ รถที่มันแตกมันเกิดได้อาการมันบ่งได้หลายอย่างก็คืออาจจะน้ำดันความร้อนขึ้นนะครับ น้ำออกท่อไอเสีย อันนี้ก็เป็นอาการฝาแตกได้เหมือนกันนะครับ แต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับ จะรู้ว่าแตกจริงหรือแตกปลอมมันต้องได้เปิดฝาออกมาอย่างนี้นะครับ แยกออกมาจากเสื้อเลย แล้วก็เราก็ต้องให้ดีนะ แนะนำให้อัดน้ำเช็ครั่วนะครับ หาร้านลงกลึงนะครับ ใกล้บ้าน อัดน้ำเช็ครั่ว ถ้าไม่รั่วนะครับ เขาจะมาปาดหน้าอย่างนี้แหละเหมือนฝาเนี่ยนะครับ HO7C ตัวนี้อัดน้ำเช็ครั่วมันไม่รั่ว ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยทำการปาดหน้าฝาสูบนะครับ เวลาปาดหน้าฝาสูบแล้วท่านต้องทำความเข้าใจว่าฝาสูบของท่านจะบางลงนะครับ ฝาสูบท่านจะบางลงไม่ใช่หนาขึ้นนะ พอฝาสูบบางลงแล้วทีนี้นะครับ บ่าวาล์วล่ะปาดได้ไหมหรือไม่ต้องปาดนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะต้องเข้าใจว่าในกระบอกสูบนะครับ ห้องเครื่องยนต์เนี่ย เดิมๆมาตรฐานของมันเนี่ยเขาออกแบบมาให้ มีปริมาตร cc นะครับ แรงอัดเท่านี้เท่านั้นมาตรฐานแล้ว แต่พอเราปาดฝาไปปุ๊บนะครับ ถ้าใครไม่ที่จะไม่จะปาด บ่าวาล์ววาล์วไม่รั่วก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่จริงๆนะครับผมอยากแนะนำว่า ถ้าได้ปาดหน้าฝาสูบแล้วควรจะต้องมีการปาดบ่านะครับ เจียร์วาล์วบดวาล์วด้วยนะครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นผมนะ อาจจะไม่เสมอไปทุกฝานะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถนั่นแหละ เพราะว่า ถ้าผมเสนอไปว่ามันต้องได้ปาดบ่า เจียร์วาล์วนะครับ แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าปาดเฉพาะหน้าฝาสูบมันก็ได้เสียเงินเฉพาะค่าปาดหน้าฝาสูบ แต่ถ้าปาดบ่าวาล์วมันจะต้องได้เสียค่าปาดบ่าวาล์ว นะครับ ค่าบดวาล์วเจียร์วาล์วค่าประกอบวาล์วนะครับ มันก็เลยมี ผลตามมานะครับ ลูกค้าบางท่านเขาก็ปาดหน้าฝาอย่างเดียวบ่า เขาก็ว่าวาล์วไม่รั่ว ผมไม่ปาดนะครับ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้า แต่ผมพูดโดยรวมนะครับ ก็คือแนะนำว่าถ้าฝาไหนที่มันเกิดอาการน้ำดัน รถคันไหนที่น้ำดันความร้อนขึ้น หรือฝาออกมาแล้วนะครับผม หรือออกมาแล้ว อัดน้ำเช็ครั่วแล้ว ฝาไม่แตก ฝาไม่ร้าวไม่รั่ว ครับ ถ้า โรงกลึงหรือสถานที่รับซ่อมฝาเนี่ยแนะนำว่าให้ปาดหน้าฝาสูบท่านก็ปาดไปนั่นแหละ แต่ว่าท่านจะปาดบ่าวาล์วหรือบดวาล์วประกอบวาล์วเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ท่านเนาะ ครับท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าท่านนะครับ ไม่ได้เงินอยู่ในกระเป๋าร้านซ่อม ถ้าท่านไม่ปาดท่านไปบดเองอะไรก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนมากถ้าลูกค้าบางคนเขาก็อยากจบนะครับเขาก็คือเอาฝามามันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แหละ ท่านจัดการให้ผมนะปาดบ่าเจียววาล์วเสร็จแล้วผมมีหน้าที่ยกประกอบอย่างเดียวนะส่วนมากจะมาแนวนี้นะครับ แต่ว่าท่านที่ เป็นงาน save เงินหน่อยก็ไปบดเองนะครับ ไปอะไรเองก็ได้ ถามว่าทำไมต้องปาดนะครับ ทำไมต้องปาดบ่าวาล์วนะครับ มันมีสาเหตุก็เนื่องด้วยว่า บ่าวาล์วมันอาจจะ สูงนะครับ เวลาปาดฝาไปบ่าวาล์วมันสูงแน่นอน คือวาล์วบ่าวาล์วมันอยู่ที่เดิมนั่นแหละแต่ฝามันจะสูง เวลาประกอบใส่ประเก็นแล้วแรงอัด จะเพี้ยนแน่นอนนะครับ จะเพี้ยนมากเพี้ยนน้อยนี่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าปาดบ่าลงไปช่วยนิดนึงนะครับ มันก็จะทำให้ระดับ นะครับ ระดับปริมาตรกระบอกสูบมันอาจจะเท่าเดิม มันมีทั้งช่วยให้หนึ่งปาดบ่าวาล์วก็คือมันอาจจะวาล์วรั่วเราก็เริ่มใหม่ 2ก็คือรักษาปริมาตรในกระบอกสูบมันมีอากาศให้เท่าเดิม เหมือนตอนที่ยังไม่ปาดหน้าฝาสูบนะครับ โดยรวมผมเข้าใจประมาณนั้นนะ หรือว่าใคร มีความรู้นะครับ ทฤษฎีที่มันถูกต้องก็แนะนำผมได้นะครับ ผมก็เข้าใจตามที่ผมพูดนะครับ การบดวาล์วก็มีหลายแบบครับจะบดมือบดลมนะครับ ทากากเพชรอะไรมันอันนั้นเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมก็คงจะพอรู้พอทราบวิธีการบดวาล์ว เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ อันนี้ให้ดูเพลินๆให้ดูให้เห็นว่าช่างเขาทำอย่างนี้แหละ บดวาล์วนะครับ วาล์วที่ใช้ก็ ID นะครับ30 องศา ไอเสีย 45 องศานะครับ แกนวาล์วตัวนี้ HO7C HO7D เนี่ยมันจะเป็น 9 มิลนะครับ H700 ก็ 9 มิล แต่ว่า ความยาววาล์วของ ID ไอเสียของ HO7C 7D เนี่ยมันจะยาวเท่ากันนะ แต่ว่าถ้าเป็นของ นะครับ H700 เนี่ยมันจะมีวาล์วตัวหนึ่งสั้นตัวหนึ่งยาวนะครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวไอเสียสั้นหรือไอเสียยาว ID ยาวเนาะ บางครั้งก็จำสับสนครับ มันหลายยี่ห้อกัน มาแต่ละวันแต่ละรุ่น แต่หลักๆก็มีประมาณนี้แหละครับ วนๆเวียนๆมาอย่างนี้แหละ ไม่ 7C ก็ 7D ไม่ EH 700 ก็ประมาณนั้นแหละ นอกนั้นก็ไป P11 PO 9C P11 อะไรนะ EM พวกนั้นแหละ 6SD 6SK นั่นแหละส่วนมากมันมาประมาณแนวนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีก็ ปรึกษาได้ครับผม ตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ